จริงๆแล้วนะครับเป็นความสำเร็จเล็กๆของผมวิทย์ไทยคำจีนคำนะครับที่สามารถเปลี่ยนความคิดของลูกค้านะครับจำนวนมากเลยนะครับที่ไม่เคยคิดที่จะเดินทางมาที่ประเทศจีน ไม่เคยเที่ยวจีนมาก่อน เราจะถามทุกครั้งเลยเวลาขึ้นรถว่าใครยังไม่เคยมาจีนบ้าง ก็ปรากฏว่ามีคนยกมือเกือบทุกคณะที่เดินทางมา แปลว่ามีคนเนี่ยเปลี่ยนความคิดได้แล้วจากที่เคยกลัวประเทศจีนในหลาย ๆ แง่มุม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของห้องน้ำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความยุ่งยาก ทีนี้ลองมาคุยกันในแต่ละประเด็นหน่อยว่า จริง ๆ แล้วภาพเมืองจีนในปัจจุบันเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง กับคลิปนี้ตอบโจทย์ทุกสิ่งเกี่ยวกับประเทศจีนน่าเที่ยวอย่าบอกใครนะครับ ต้องทำความเข้าใจแบบนี้นะครับ ประเทศจีนเนี่ยประชากรเยอะจริงๆนะครับเป็นเบอร์ 1 เบอร์ 2 ของโลกเลย 1,400 กว่าล้านคนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งที่ออกแบบมานะครับส่วนใหญ่แล้วก็ทำโดยคนจีนเพื่อคนจีนนะครับ คนต่างชาติที่เข้ามาเนี่ยก็ถือว่าได้มาสัมผัสกับวิถีชีวิตแบบจีนๆดังนั้นนะครับในหลาย ๆ ที่หลาย ๆ ทางเนี่ยป้ายบอกทางสัญลักษณ์ต่าง ๆ แม้แต่ในพิพิธภัณฑ์ที่ดูหรูหราอลังการสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับก็จะเป็นภาษาจีนซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าคนจีนคือลูกค้าหลักของเขา ถามหาภาษาอังกฤษบอกว่าโอ้ยทำไมไม่ทำภาษาอังกฤษเพื่อชาวต่างชาติเลย นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับถ้าเทียบกับประชากรหรือว่านักท่องเที่ยวภายในประเทศของเขาเองเนี่ยสัดส่วนเนี่ยมันน้อยนิดมากๆนะครับคนต่างชาติมาคนจีนดีใจนะครับแต่ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกหลาย ๆ อย่าง โดยเฉพาะป้ายสัญลักษณ์การบอกทางต่างๆเนี่ยเขาทำมาเพื่อคนจีน อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนิดหนึ่งนะครับ สำหรับการเดินทางมาเมืองจีนใช้โทรศัพท์มือถืออินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าเหมือนกับย่อโลกให้เล็กลงมามีบริการในการเปิดโรมมิ่งนะครับหลายคนซื้อซิม หลายคนพก Pocket Wi-Fi มาจากเมืองไทย แบบนี้เนี่ยไม่มีปัญหาเหมือนกับเราอยู่บ้านตัวเอง เหมือนอยู่ที่กรุงเทพเหมือนอยู่ที่เมืองไทย เข้าแอปพลิเคชันต่างๆ ได้ตามปกติใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบาย แต่ปัญหาคือถ้าเราเข้า Wi-Fi โรงแรมนะครับในเมืองจีนเนี่ยเหมือนเป็นโลกคู่ขนานทางอินเทอร์เน็ต คือแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เป็นสากลไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube นะครับ Line นะครับต่างๆ นานารวมถึง Google Map ในการถามทางนะครับที่เมืองจีนเนี่ยจะใช้บริการไม่ได้ เพราะว่าเป็นเหตุผลเรื่องของความมั่นคง เขากลัวว่าต่างชาติที่เป็นคู่แข่งเนี่ยจะเจาะเข้ามาเจอกับข้อมูล หรือว่าเห็นอะไรต่างๆ ภายในจีนนะครับ ถ้าเราเข้ารหัส Wi-Fi สิ่งเดียวที่ทำได้อาจจะเป็นเรื่องของการเล่นเกม หรือไม่ก็เข้าแอปพลิเคชันแบบจีน ซึ่งแน่นอนว่าก็กลับไปที่ปัญหาเดิม คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษาจีนนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าอยากจะใช้บริการอินเทอร์เน็ตเหมือนเดิมเหมือนกับอยู่เมืองไทยให้สะดวกสบาย ก็เปิดโรมมิ่งมา ซื้อ Pocket Wi-Fi มา หรือว่าซื้อซิมมาเปลี่ยนสำหรับผมนะครับส่วนตัวจะชอบการเปิดโรมมิ่งมามากกว่า เพราะว่าไม่ต้องดึงซิมออกมานะครับปัญหาก็จะน้อยหน่อยนะครับถ้าเปลี่ยนซิมไปเปลี่ยนมาอาจจะหายได้ หรือว่าเปลี่ยนแล้วใช้งานไม่ได้ต้องมาตั้งระบบมากมาย คนที่อ่อน IT แบบผมเนี่ยก็จะไม่ค่อยเหมาะกับเรื่องนี้เท่าไหร่ เปิดโรมมิ่งมาเที่ยวไม่กี่วันนะครับราคาเดี๋ยวนี้ก็ไม่แพงมีให้เลือกหลายเครือข่ายนะครับ ต่อเนื่องด้วยเรื่องของการชำระค่าบริการต่างๆนะครับก็มีให้เลือกหลายวิธีด้วยกันเดี๋ยวนี้นะครับที่นิยมมากๆเลยก็คือ True Money นะครับอัตราแลกเปลี่ยนก็จะเป็นรายวันแล้วก็เรทเนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับหรือไม่ก็ K Plus ของทางกสิกรเขาก็ใช้งานได้รวมถึงธนาคารต่างๆ สามารถสแกนจ่ายได้เพราะว่ามันจะเข้าระบบไปทาง Alipay เมืองจีนนะครับจะมีค่ายสำหรับการชำระเงินอยู่ 2 ค่ายหลักๆ ก็คือ WeChat Pay แล้วก็ Alipay นะครับแอปพลิเคชันอย่าง True Money เนี่ยจะร้อยไปกับ Alipay ก็สามารถสแกนจ่ายเงินได้ สแกนแล้วก็กดเลขตามที่เขาบอกเรา เพราะว่าถ้าเราแลกเงินสดมาเนี่ยบางทีนะครับเขาจะส่ายหัวนะครับไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ขายนะครับแต่ว่าเขาไม่มีเงินทอนก็จะเกิดความยุ่งยากตามมาได้ เพราะเดี๋ยวนี้นะครับคนจีนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยมีใครพกเงินสดกันแล้ว โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวทำได้หลายอย่าง ถ้าเรามาเที่ยวเมืองจีนนะครับก็แนะนำกันไว้สำหรับแอปพลิเคชันในการสแกนจ่ายเงินแบบจีนๆพกเงินสดเอาไว้นิดหน่อยนะครับแตกแบงค์ย่อยที่ร้านสะดวกซื้อที่ค่อนข้างมีมาตรฐานนะครับมีแบงค์10มีแบงค์1หยวนเอาไว้นะครับก็อุ่นใจสบายใจได้ครับ เรื่องของปลั๊กไฟนะครับสมัยก่อนอาจจะมีรูช่องเสียบเนี่ยไม่เหมือนกับเมืองไทยแต่ตอนนี้นะครับเท่าที่ผมมาในรอบ2ปี3ปีที่ผ่านมาเนี่ยปลั๊กต่างๆเนี่ยเหมือนเมืองไทยเลยนะครับจะชาร์จโทรศัพท์มือถือหัวปลั๊กก็เหมือนกันจะเสียบคอมพิวเตอร์ก็ใช้งานกันได้หมดแล้วอันนี้ไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับไฟก็มีจำนวนโวลต์เนี่ยเท่ากันด้วยเรื่องนี้ตัดปัญหาออกไปได้ส่วนเรื่องของอาหารนะครับหลายคนมาเมืองจีนนะครับถามหาบะหมี่เกี๊ยวนะครับหมูแดงเป็ดย่างนะครับอันนั้นเป็นแค่เศษเสี้ยวเดียวของอาหารจีนเท่านั้นแล้วก็เป็นอาหารสไตล์กวางตุ้งซึ่งเป็นมณฑลหนึ่งของจีนในจำนวน20กว่ามณฑลเพราะฉะนั้นถ้าไปเที่ยวหลายๆแห่งนะครับหาไม่เจอบะหมี่เกี๊ยวหาไม่เจอหมูแดงเป็ดย่างเนี่ยไม่ต้องตกใจอาหารจีนเนี่ยโอ้โหมีเป็นร้อยๆแบบนะครับอย่างตอนนี้เรามาอยู่ที่มณฑลเจ้อเจียงก็จะเป็นอาหารเจ้อเจียงที่ค่อนข้างจะโด่งดังเช่นเดียวกันไปอยู่ทางเสฉวนนะครับอาหารก็จะมีรสเผ็ดไปอยู่ทางยูนนานอาจจะมีพริกบ้างนะครับไปอยู่ทางหูหนานนะครับเผ็ดมันเค็มอาหารจีนเนี่ย108,900ก็สอบถามเข้ามาได้ก่อนจะเดินทางนะครับโดยเฉพาะถ้ามากับไทยคำจีนคำเนี่ยถามมาก่อนได้ว่าอาหารที่ปลายทางเมืองจีนที่ท่านไปเที่ยวเนี่ยเป็นลักษณะไหนแบบใดถามหาข้าวหมูแดงนะครับถ้ามาเจ้อเจียงเนี่ยถามหาเป็ดย่างเนี่ยคนแถวนี้เขาก็มีงงเหมือนกันนะครับ ก่อนจะแถลงไขกันต่อนะครับว่าเที่ยวจีนมีมุมไหนให้คอยระวังสังเกตกันบ้าง ขออนุญาตแวะมาประชาสัมพันธ์นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไทยคำจีนคำของเราจัดทริปเที่ยวทั่วประเทศจีนเลยนะครับ แต่ว่าไหนๆเมื่อครู่เนี่ยก็จั่วถึงอาหารแล้ว อยากจะนำเสนอเส้นทางที่การันตีได้เลย ว่าอร่อยแน่ๆ นั่นคือพื้นที่ทางตอนใต้ของจีนครับโดยเฉพาะเส้นทางแต้จิ๋วซัวเถา รากเหง้าบรรพชนจีนโพ้นทะเล เป็นอีกทริปที่พ่อแม่พี่น้องหลายท่านที่ไปกับเรามานะครับ ชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมในรสชาติความอร่อยถูกปากคนไทย อาจจะเพราะว่าชาวแต้จิ๋วนะครับอพยพมาบ้านเรากันเยอะเลย เลยหนีบเอารสชาติเหล่านั้นขึ้นเรือกันมาด้วย รสสัมผัสของลิ้นคนไทยโดยส่วนใหญ่แล้วก็ชาวแต้จิ๋วซัวเถาเลยใกล้เคียงกันครับเราจัดโปรแกรมออกมาแบบกินหรูอยู่สบายสไตล์ไม่เร่งรีบไม่เข้าร้าน 4 วัน 3 คืน นอนโรงแรม 5 ดาวอินเตอร์ เชอราตันกลางเมืองเลยนะครับ ในราคาพิเศษสุด 42,500 บาท โดยผมวิทย์ไทยคำจีนคำ จะนำคณะร่วมบรรยาย พูดคุย และรับประทานเมนูอร่อยๆ ที่เด็ดที่เด็ดกับทุกท่านแน่นอนครับถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วว่างนะครับ ก็ติดต่อจองเข้ามากันได้เลย ถือว่าเป็นรางวัลแห่งความสำเร็จในชีวิต หลังจากทำงานเหน็ดเหนื่อยกันมานานนะครับ เช็ควันเวลาเดินทางและที่นั่ง ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์บนหน้าจอ หรือว่าจะแอดไลน์ ID มาก็สะดวกครับ @thaichinesetalk พิมพ์ตามนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวมิจฉาชีพ อย่าพิมพ์ผิดละกันเป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่เต็มค่อนข้างไวนะครับ จัดหนักเรื่องของเมนูความอร่อยในแต่ละมื้อ คัดมาเน้นๆ ผมไปชิมไปการันตีมาเอง ส่วนเรื่องเที่ยวนะครับ ท่านจะเข้าใจกับประวัติศาสตร์การอพยพ ย้อนรอยเหล่ากงเหล่าม่า ขึ้นเรือกันมาแบบไหน แล้วต้องหนีมาทำไม รวมถึงจะมาไขปริศนากันครับว่า แต้จิ๋วกับซัวเถา สองคำนี้เนี่ยมันแตกต่างกันหรือว่าเหมือนกันอย่างไรนะครับ ประวิทย์แพ็คกระเป๋ารอแล้วนะครับ เมื่อเรามาพักนะครับในโรงแรมระดับอินเตอร์หรือว่าเป็นร้านอาหารในโรงแรมระดับอินเตอร์นะครับการหาช้อนส้อมเนี่ยไม่ใช่ปัญหา เพราะอันนี้เป็นวิธีการกินข้าวการรับประทานอาหารแบบคนตะวันตก ช้อนส้อมเนี่ยมีให้แน่นอนนะครับแต่ถ้าเป็นโรงแรมแบบจีนนะครับไม่ว่าจะหรูหราหมาเห่าขนาดไหนในบางครั้งนะครับก็จะมีแต่ตะเกียบแล้วก็ช้อน อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติเช่นเดียวกัน อาจจะต้องทำใจกันไว้ล่วงหน้าว่าบางภัตตาคารบางร้านเนี่ยไม่มีช้อนส้อมให้แต่ตะเกียบมีแน่นอน แล้วก็ช้อนสำหรับกินซุปเนี่ยมีแน่ๆนะครับลูกค้าในการเข้ามากินอาหารคือคนจีนส่วนใหญ่พันกว่าล้านเนี่ยเขาถนัดการกินตะเกียบนะครับเขาไม่ถนัดการกินช้อนส้อม เพราะฉะนั้นมาเมืองจีนก็เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามครับ เรื่องการเรียกแท็กซี่นะครับคนไทยบางท่านนะครับนักท่องเที่ยวบอกว่าเหมือนกับสมัยก่อนโอ้มาขอนามบัตรโรงแรมนะครับแล้วก็ให้แท็กซี่ดูให้เขาไปส่งตามที่ที่ท่านต้องการจะไปแล้วก็กลับมาที่โรงแรมอย่างง่ายดายสมัยนี้นะครับไม่ง่ายอย่างนั้นแล้วเพราะว่าแท็กซี่ที่วิ่งกันอยู่และมีสัญลักษณ์แท็กซี่เนี่ยเหลือน้อยลงทุกทีทุกทีจะเหลือก็แค่เมืองท่องเที่ยวหลักๆแค่ไม่กี่คันเท่านั้นเพราะว่าคนจีนเนี่ยเรียกแท็กซี่ผ่านแอปพลิเคชันเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับอาจจะต้องให้ทางโรงแรมเนี่ยช่วยเรียกรถให้หรือว่าถ้ามีเพื่อนคนจีนให้คนจีนช่วยให้แต่ตัดปัญหาเลยครับนะครับมาเป็นหมู่คณะนะครับมากับไทยคำจีนคำน่าจะง่ายที่สุดเพราะว่าชั่วโมงนี้นะครับถ้ามาเมืองจีนแล้วไม่มีโทรศัพท์มือถือที่เป็นภาษาจีนนะครับหรือว่าเป็นเบอร์จีนเนี่ยการเรียกแท็กซี่เนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างจะยากลำบากพอสมควรแต่มาเป็นหมู่คณะแบบนี้อุ่นใจไปด้วยกันแชร์ไปด้วยกันค่าใช้จ่ายเนี่ยจริงๆแล้วถูกลงกว่าเก่าด้วยนะครับ กฎหมายในเรื่องของการคมนาคมทางถนนของจีนในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะเข้มงวดเรื่องแรกเลยที่ต่างจากเมืองไทยแน่นอนคือเมืองจีนนะครับรถจะวิ่งชิดขวาส่วนเมืองไทยจะวิ่งชิดซ้ายเพราะฉะนั้นเวลาข้ามถนนต้องมองซ้ายมองขวามองให้ถูกทิศทางมองด้วยความระมัดระวังอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องเตือนกันไว้ก่อนส่วนบางครั้งนะครับไปตามท้องถนนจะเห็นคนจีนเนี่ยบีบแตรปิ้นๆนะครับเขาไม่ได้หาเรื่องนะครับเพราะว่าแตรเนี่ยกลับไปที่เบสิกของมันเลยเขาบีบเพื่อเป็นการเตือนว่าเขามาด้านหลังรถกำลังวิ่งมาเป็นการเตือนนะครับไม่ได้บีบแตรแล้วมีเรื่องเหมือนกับในบางประเทศส่วนคนที่นั่งแถวหลังนะครับก็ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อยทั้งรถขนาดใหญ่และรถขนาดเล็กและกฎหมายจีนนะครับคนที่ไม่คาดเข็มขัดนิรภัยปกติแล้วบางประเทศอาจจะปรับเงินคนขับแต่ว่าเมืองจีนเนี่ยปรับเงินคนนั่งด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกฎเกณฑ์ที่วางออกมาก็เพื่อความปลอดภัยของผู้เดินทางผู้โดยสารทุกท่านครับ เรื่องห้องน้ำนะครับตอนนี้เป็นนโยบายสำคัญของทางประเทศจีนในการปฏิวัติเมืองหลายๆแห่งอย่างเช่นเรามาในวันนี้ที่อูเจิ้นนะครับห้องน้ำ5ดาวก็มีแล้วนะครับสะอาดสดใสนะครับหลายคนบอกทำไมคนจีนห้องน้ำมีแต่ห้องน้ำแบบนั่งยองๆโอ้โหมันเมื่อยคนจีนบอกอันนั้นน่ะถูกหลักสรีระวิทยาห้องน้ำแบบสากลที่เป็นแบบนั่งกระโถนเมืองไทยมีไหมเริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเขาจะมีสัญลักษณ์ติดไว้ที่หน้าห้องน้ำเพื่อรองรับคนต่างชาติแต่อาจจะยังไม่มีทุกแห่งนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับทางไทยคำจีนคำของเราเนี่ยก็มีการวิเคราะห์วิจัยเป็นอย่างดีเราเดินทางมาดูก่อนนะครับเพื่อ make sure ว่าห้องน้ำจะไม่เป็นอุปสรรคในการท่องเที่ยวส่วนเรื่องของบุหรี่นะครับก็เป็นสิ่งที่คนจีนอาจจะไม่ทราบว่าการสูบบุหรี่แล้วควันไปโดนหน้าคนอื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดก็เป็นเรื่องที่ต้องหลีกเลี่ยงกันต่อไปแต่เดี๋ยวนี้นะครับถ้าเป็นโรงแรมเกรดดีๆแบบนี้นะครับโรงแรม5ดาวอินเตอร์เขาก็จะห้ามสูบบุหรี่ในพื้นที่โรงแรมรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นพื้นที่ปิดนะครับรปภ.ก็จะเดินมาเตือนคิดว่าเรื่องนี้นะครับไม่กี่ปีหลังจากนี้เนี่ยเรื่องของบุหรี่ในเมืองจีนเนี่ยจะพัฒนาไปดียิ่งขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนครับ มาเที่ยวเมืองจีนนะครับเที่ยวได้หลายแบบมากๆทั้งเรื่องของทางธรรมชาตินะครับแผ่นดินจีนกว้างใหญ่ไพศาลนะครับไม่ต้องพูดถึงเลยว่าความงดงามทางธรรมชาติของเมืองจีนเนี่ยมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนให้ภาพเล่าเรื่องได้เลยนะครับผมส่วนเรื่องของอารยธรรมนะครับนี่คือประเทศที่มีอารยธรรมต่อเนื่องยาวนานอย่างน้อยๆก็ 5,000 ปีเมืองหลวงโบราณนะครับมี 7-8 แห่งกระจายตัวอยู่ทั่วทุกภูมิภาคโดยเฉพาะทางฝั่งเหนือนะครับเมืองซีอานเมืองลั่วหยางเมืองหังโจวเมืองปักกิ่งโอ้โหคือสุดยอดทั้งนั้นเรื่องของอารยธรรมเนี่ยประเทศนี้ก็หายห่วงเช่นเดียวกันหรือจะเป็นเรื่องของเมืองใหญ่นวัตกรรมนะครับมาเซี่ยงไฮ้มาฉงชิ่งมาอู่ฮั่นนะครับก็จะได้พบกับความว้าวที่หลายท่านบอกว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเมืองจีนนะครับเป็นความภาคภูมิใจของซีกโลกฝั่งตะวันออกฝั่งตะวันตกมีสหรัฐอเมริกาเมืองจีนก็มีดีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศจีนเนี่ยหลากหลายและอย่างที่บอกครับเป็นความภาคภูมิใจของไทยคำจีนคำนะครับที่สามารถเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของพี่ๆน้องๆจำนวนมากที่มีต่อประเทศจีนสมัยก่อนไม่กล้ามาไม่กล้าเที่ยวกลัวจีนเหลือเกินเดี๋ยวนี้นะครับมากันครั้งแรกคุณวิทย์ครับผมมาเมืองจีนครั้งแรกพี่วิทย์คะหนูมาครั้งแรกเป็นความสำเร็จเป็นความรู้สึกดีใจของผมมากๆนะครับที่สามารถเปลี่ยนแปลงความคิดของพี่ๆได้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับก็อยากจะมาขยายความบอกกันว่ามาเที่ยวเมืองจีนชั่วโมงนี้นะครับปลอดภัยที่สุดในโลกละแทบจะมองไม่เห็นตำรวจเลยเพราะว่าเขามีกล้องวงจรปิดติดอยู่เกือบทุกที่และใช้ระบบ AI ในการตามติดคนร้ายจนคนร้ายเนี่ยไม่มีที่อยู่หนีไปอยู่ต่างประเทศกันก็เยอะนะครับมาเมืองจีนปลอดภัยอากาศดีเพราะว่านโยบายของเขานะครับความมั่งคั่งอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ตอบโจทย์อีกต่อไปแล้วแต่ว่าภูเขาสีเขียวท้องฟ้าสีครามต่างหากล่ะคือเป้าหมายของรัฐบาลจีนและความสุขของคนจีนในปัจจุบันเรามาเนี่ยหายใจเต็มปอด ถ้าเกิดเป็นภูมิแพ้ที่เมืองไทยนะครับบางครั้งนะมาที่นี่5วัน6วันเนี่ยผมหายเลยนะครับกลับไปเนี่ยค่อยเป็นใหม่ก็อยากจะชวนทุกท่านนะครับมาท่องเที่ยวด้วยกันนะครับมาพบกับบรรยากาศสบายๆถ้ามากันเป็นหมู่คณะนะครับกับไทยคำจีนคำเนี่ยรับรองว่าสบายใจหายห่วงทุกเรื่องประวิทย์เคลียร์ให้ครับ
ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ และทำให้หลายท่านที่ไม่เคยเที่ยวจีน หรือว่าไม่ได้มานานแล้วเนี่ยรู้สึกสบายใจขึ้นมาครับ ยังไงไทยคำจีนคำก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนร่วมเดินทางทุกท่านในรอบที่ผ่านๆมานะครับ ที่ช่วยให้ข้อมูลและบอกเล่าความรู้สึกให้ฟัง จนผมรวบรวมนำมาเล่าต่อในวันนี้ครับ ส่วนท่านใดนะครับผ่านมาได้เห็นคลิปนี้ เริ่มรู้สึกว่าอยากจะมาสัมผัสดินแดนโบราณ ที่เต็มไปด้วยอารยธรรม ความเกี่ยวข้องกับเมืองไทยของเรา รวมถึงตำนานความอร่อยต่างๆ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ผมพร้อมรอต้อนรับทุกท่านที่สนามบิน แล้วเราจะเหินฟ้ามาด้วยกันอีกครั้ง เที่ยวแบบสบายๆนะครับ ผมก็อยากจะนำเสนอแนะนำครับเส้นทางแต้จิ๋วซัวเถา รากเหง้าจีนโพ้นทะเล ดินแดนแห่งต้นตำรับอันโอชะ อันนี้ใช้เวลาเดินทางจากกทมแค่ 3 ชั่วโมงก็ถึงแล้วครับ ตลอดระยะเวลา 4 วัน 3 คืน 42,500 บาท บอกราคากันไว้ให้ชัดเจน ชัวร์ไม่มั่วนิ่ม เรียกว่าเที่ยวจีนนะครับ มีทุกระดับราคา แต่ถ้าชอบแนวกินหรูอยู่สบายสไตล์ไม่เร่งรีบ ไม่เข้าร้าน ไทยคำจีนคำรับจบ ดำเนินการให้ดูแลกันเป็นอย่างดี ให้คุ้มค่ากับวันหยุดพักผ่อนของลุงป้าน้าอา อาอีอาแปะอากงอาม่าทุกท่านนะครับ